สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กุมภานะครับ ปีนี้ได้ทำนาปังนะครับ นี่ ท้องนาที่ติดกับสวนนะครับ พอดีปีนี้มีน้ำนะครับ มีน้ำคลอง มาให้เราทำนาปังกันนะครับ ปีนี้ ก็น่าจะดีอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยว่างเว้นจากการขายของนะครับ ก็เลยมาเข้าสวน ไม่ได้เข้าสวนมานานแล้วนะครับ สองสามอาทิตย์แล้ว เห็นมะม่วงที่ลงไว้ก็เริ่มได้ผลแล้วนะครับนี่ อันนี้เป็นเขียวเสวยนะครับ ก็ดกใช้ได้อยู่นะครับมะม่วงโตดีนะครับ อันนี้ก็กล้วย อันนี้ตั้งสนอินเดียไว้นะครับนี่ สนอินเดียไว้ใส่ลวดหนามนะครับ ไว้ขึงลวดหนามไม่ต้องมีเสา ปีนี้ก็ถือว่าโตดีอยู่ พอเริ่มตั้งตัวได้ก็น่าจะโตครับบรรยากาศครึ้มๆมา สามสี่ วันแล้วนะครับ แต่ฝนก็ยังไม่ตก เดี๋ยวพาเพื่อนๆสมาชิกเดินดูรอบสวนนะครับ กล้วยก็ยังได้ตัดอยู่ตลอดนะครับ กล้วย ตอนนี้พ่อก็ทำนาไปด้วยนะครับ ทำนาไปด้วย ขายกล้วยไปด้วย ก็พออยู่พอกินอยู่นะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ นี่คือเข้ามาข้างในสวนแล้วก็คือร่องสวน น้ำก็เริ่มเข้ามาในร่องนะครับ ไม่ได้สูบ โอ้ ดอกหญ้า หญ้าสวยงามมากครับ สีม่วง จะพาเพื่อนๆเดินรอบๆ กล้วยปีนี้ดูไม่ค่อยจะงามนะครับ กะว่าจะเปลี่ยน เอาฝรั่งกิมจูมาลงนะครับ แล้วก็ มะพร้าวน้ำหอม ฝรั่งนี้ดีนะครับ ดก ฝรั่งปลูกแถวบ้านนี้ดกมาก รสชาติดีด้วยนะครับ นี่ฝรั่งกิมจู นี่ปล่อยเลยนะครับ ไม่ได้ดูแลเลย ไม่มีเวลา ลูกก็ดกครับ ไม่ได้ห่อ ส่วนในร่องนี้ครับ ปลาก็มีเยอะอยู่นะครับ มีปลานิล ส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับ น่าจะมาตามน้ำปลานิล ผมก็กลัวตกจังเลยครับนี่ ฝรั่ง นี่ถ้าแต่งกิ่งแล้วก็ ห่อก็ได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย เพราะต้นมันโตแล้ว ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวจะข้ามฝั่งนะครับ กลัวโทรศัพท์ร่วงนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ทำนาปังครับก็ น่าจะได้ เงินก็ อยู่ที่ราคาข้าวนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอค่า สูบน้ำเข้านาหรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นราคาข้าวกันอีกทีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณที่ Subscribe ตอนนี้ก็ ยอด Subscribe ก็ ได้ หนึ่งพัน แล้วนะครับ ดีใจมากเลยครับ ทำมาสามปีได้ยอดซับ หนึ่งพัน อ่า ต้นนี้ออก สับปะรดนะครับ อ่า ต้นนี้ออกแล้ว ส่วนต้นนี้ ได้กินไปแล้วนะครับ ยังไงก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตาม สวนเล็กๆ สวนนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ